ข้อมูลทั่วไปของจังหวัดพังงา จังหวัดพังงาแบ่งการปกครองออกเป็น แปด อำเภอ สี่สิบแปด ตำบล สามร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา มีกรอบอัตรากำลังเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด อัตรา ปฏิบัติงานอยู่จริง หกสิบ อัตราปัจจุบัน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา มีอัตรากำลังว่าง ดังนี้ ตำแหน่งพัฒนาการจังหวัดพังงา หนึ่ง อัตรา ตำแหน่งพัฒนาการอำเภอ สาม อัตรา ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน แปด อัตรา และนิติกรปฏิบัติหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หนึ่ง อัตราสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการของกรมการพัฒนาชุมชน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดพังงาได้รับการจัดสรรพื้นที่ดำเนินการ โครงการตามงบเงินกู้จำนวน หก แปลง ส่งคืนงบประมาณจำนวน สอง แปลง ดำเนินการจำนวน สี่ แปลง โดยพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ เอช แอล เอ็ม มีนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบจำนวน หก คนซึ่งดำเนินการในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจำนวน หนึ่ง แปลง อำเภอทับปุด หนึ่ง แปลง และอำเภอเกาะยาวจำนวน สอง แปลง ผลการดำเนินงาน ดำเนินการแล้วเสร็จ และมีผลเบิกจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่สอง โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดพังงามีพื้นที่เป้าหมายจำนวน ห้าสิบสี่ แปลง งบประมาณ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ขนาด หนึ่ง ไร่ จำนวน สี่สิบเก้า แปลง ขนาด สาม ไร่ จำนวน ห้า แปลง ส่งคืน สาม แปลง คงเหลือทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แปลง ซึ่งดำเนินการใน ห้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมสร้างแกนนำพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สอง กิจกรรมสัมมนาการเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง สาม กิจกรรมจัดทำแผนพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง สี่ กิจกรรมขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ห้า กิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล งบลงทุน ขุดสระจำนวน ห้าสิบเอ็ด แปลง ผลการเบิกจ่ายแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่สาม การดำเนินงานผ้าไทยใส่ให้สนุกตามพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ผลการดำเนินงาน จังหวัดพังงา ประชาสัมพันธ์ให้ข้าราชการทุกหน่วยงานแต่งกายด้วยผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง สนับสนุนให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการนำลายผ้า ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ไปเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอดไปสู่เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับตามวิถีที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของจังหวัดพังงาจังหวัดพังงามอบแบบผ้าบาติกลายพระราชทานให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำไปเป็นต้นแบบในการผลิตผ้าบาติก กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการได้นำไปผลิตผ้าตามอัตลักษณ์และจัดจำหน่ายจำนวน ห้า ราย มีการสนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมศักยภาพผ้าบาติกจำนวน ห้า กลุ่ม มีการจัดแสดงนิทรรศการรณรงค์การสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไทยใส่ให้สนุก ณ ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา เพื่อเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจังหวัดพังงา มีรายได้จากการจำหน่ายผ้าลายขอตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท ประเด็นที่ สี่ การดำเนินงานพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ จังหวัดพังงา โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย สานพลังประชารัฐ ผ่านโครงการประชุมกลไก ขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากระดับจังหวัด ผลการดำเนินงาน จังหวัดพังงาได้จัดประชุมกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากระดับจังหวัด เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมพิงกัน โรงแรมภูงา อำเภอเมือง จังหวัดพังงาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนากลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากระดับประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีพังงา จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีคณะกรรมการบริษัทประชารัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบเอ็ด ราย ทุนจดทะเบียน สี่ ล้านบาท จำนวน สี่พัน หุ้น จากการขับเคลื่อนงานบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเงินทุนคงเหลือ สามล้านเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทผลการดำเนินงาน มีการจัดทำร่างแผนปฏิบัติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจัดทำสรุปการวิเคราะห์ภาพรวม และแผนธุรกิจของบริษัท มีการดำเนินงานตามรถแมพการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สำหรับการดำเนินงานที่โดดเด่นในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการดำเนินการขยายผลต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยบริษัทประชารัฐได้ร่วมประชุมพัฒนาโครงการปลิงชุมชนเกาะยาวน้อย ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว โดยเพาะพันธุ์ปลิงขาวทะเล และการแปรรูปปลิงทะเลชุมชนบ้านเกาะยาวน้อย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ร่วมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพังงา โดยการจัดซื้อน้ำดื่ม พังงามีดี ซึ่งเป็นสินค้าอีกหนึ่งรายการของบริษัทประชารัฐเพื่อร่วมสนับสนุนธุรกิจชุมชนเป็นการสร้างอาชีพรายได้ให้แก่ชุมชนในจังหวัดพังงา ประเด็นที่ ห้า โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จังหวัดพังงา มีหมู่บ้านกขคจ จำนวน เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน เป็นเงิน ยี่สิบล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ผลการจัดระดับการประเมินศักยภาพตามหลักธรรมาภิบาล ดังนี้ ปรับปรุงระดับหนึ่ง จำนวน สิบแปด หมู่บ้าน ปานกลางระดับสอง จำนวน สามสิบสาม หมู่บ้าน และดีระดับสาม จำนวน ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านหมู่บ้านที่มีปัญหาจำนวน หก หมู่บ้าน ได้ดำเนินการประชุมติดตามหนี้ ปัจจุบันสามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นเงิน สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดพังงา ได้คัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายเข้าร่วมโครงการโมบายคลินิก สร้างสุขกองทุนชุมชนธรรมาภิบาล จำนวน ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน มีงบประมาณ ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ไม่มีงบประมาณ แปด หมู่บ้าน หมู่บ้านละ ยี่สิบห้า คน รวม เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ครอบคลุมทั้ง แปด อำเภอ ประเด็นที่ หก การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดพังงา มีหนี้เกินกำหนดจำนวน สิบสามล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ร้อยละหนี้เกินกำหนด สิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำฐานข้อมูลและทะเบียนรายชื่อลูกหนี้ที่เกินกำหนดชำระ สอง จัดทำแผนติดตามลูกหนี้เกินชำระ สาม ให้ความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจแก่สมาชิก องค์กรสตรี คณะติดตามหนี้ผู้เข้าร่วมโครงการ สี่ สร้างวินัยทางการเงินให้แก่สมาชิก ลูกหนี้เข้าร่วมมาตรการลดอัตราดอกเบี้ยและพักชำระหนี้ ห้า ติดตามแจ้งเตือนหนี้ที่ใกล้ถึงกำหนดชำระ ประเด็นที่ เจ็ด การดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดพังงา ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับจังหวัดและระดับต่างๆ จากการตรวจสอบข้อมูล จังหวัดพังงา มีจำนวนบุคคล ครัวเรือนเป้าหมายจากระบบ ที พี แมป จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครัวเรือน สอง พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน ผลจากการตรวจสอบข้อมูลดังนี้ จำนวนครัวเรือนเป้าหมาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อย พบปัญหาจำนวน สี่ร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์เก้า ไม่พบปัญหาจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง พบครัวเรือนใหม่นอกครัวเรือน ที พี แมป จำนวน ห้าร้อยสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกห้า สรุปครัวเรือนที่มีปัญหาทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน จำแนกรายมิติดังนี้ มิติที่หนึ่ง ด้านสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน มิติที่สอง ด้านความเป็นอยู่ สามร้อย ครัวเรือน มิติที่สาม ด้านการศึกษา สิบสาม ครัวเรือน มิติที่สี่ ด้านรายได้ แปดร้อยสิบ ครัวเรือน มิติที่ห้า การเข้าถึงบริการภาครัฐ จำนวน สิบ ครัวเรือน และปัญหาอื่นๆ อีก สี่สิบเอ็ด ครัวเรือน ประเด็นที่แปด ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน จังหวัดพังงา มีการดำเนินการจัดตั้งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม บ้านคลองบ่อแสน ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยมีสมาชิกกลุ่มจำนวน หนึ่งร้อย คน มีคณะกรรมการบริหารศูนย์จำนวน ยี่สิบห้า คน โดยมีนายจำรงหอมหวน ผู้ใหญ่บ้านคลองบ่อแสนเป็นประธาน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง จัดตั้งศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนจำนวนหนึ่งแห่ง และมีคณะกรรมการเครือข่ายผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจำนวนหนึ่งคณะ สอง ประชุมเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลสู่ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน สาม ดำเนินการถอดบทเรียนและจัดทำสื่อถ่ายทอดภูมิปัญญา สี่ ดำเนินการเปิดศูนย์เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นที่ เก้า การขับเคลื่อนตัวชี้วัดกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดพังงากำหนดจัดพิธีลงนามคำรับรองและประชุมเชิงปฏิบัติการ ดำเนินงานตามมาตรการ ปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เพื่อถ่ายทอดตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติราชการ และตัวชี้วัดตามภารกิจสำคัญ ของกรมการพัฒนาชุมชน ในวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นที่ สิบ การพัฒนาบริการดิจิทัลสำหรับประชาชน และส่งเสริมการใช้ประโยชน์แพลตฟอร์ม บริการดิจิทัล คลิกชุมชน จังหวัดพังงาได้ดำเนินการสร้างการรับรู้ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์แพลตฟอร์มบริการดิจิทัล ซี ดี ดี อี ไอ เอส พกพา แก่ผู้บริการและบุคลากรในสังกัด และคลิกชุมชน แก่ผู้รับบริการและประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ ในการประชุมผู้บริหารงานพัฒนาชุมชน พัฒนาการอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และการทำกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ แปด อำเภอ ซึ่งขณะนี้มียอดจำนวนผู้ใช้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัล คลิกชุมชน จำนวน เจ็ด ร้อยแปดสิบเอ็ด ดาวน์โหลด การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชน การแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดความยั่งยืน โดยการเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกพืชสมุนไพร เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจังหวัดพังงาได้ดำเนินโครงการพังงาเมืองแห่งความสุข น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง รวมพลังปลูกผัก สร้างความมั่นคงทางอาหาร รักสิ่งแวดล้อม โดยในระยะที่หนึ่ง ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายจำนวน สิบเก้า หน่วยงาน ซึ่งมีการส่งมอบเมล็ดพันธุ์ผักให้กับอำเภอ เพื่อสร้างความต่อเนื่องในการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ได้ดำเนินโครงการขยายผลโครงการพังงาเมืองแห่งความสุข น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง รวมพลังปลูกผัก สร้างความมั่นคงทางอาหาร รักสิ่งแวดล้อมในระยะที่สอง โดยขยายผลสู่ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน ภาคศาสนา ภาควิชาการ ภาคสื่อสารมวลชน รวมทั้งจัดทำแบบฟอร์มรายงาน ให้อำเภอและส่วนราชการต่างๆ ได้รายงานผลให้ผู้บริหารรับทราบถึงความก้าวหน้า ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ โดยในส่วนของอำเภอ ได้มีการกำหนดจุดคิกออฟหน้าบ้านพักในอำเภอ เพื่อเป็นต้นแบบผู้นำต้องทำก่อน ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้มีการจัดกิจกรรม ชวนผู้ว่ามีรักปลูกผักแบ่งปัน สุขจังแอปพังงา ภายใต้โครงการพังงาเมืองแห่งความสุข เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา